น่าทานไหมคะเพื่อนๆยังอันนี้ยังค่ะ นี่ น่าทานไหมคะทุกคนคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะขอบคุณมะเขือยาวเราก็จะชุบไข่นะคะ นี่ค่ะ ซับน้ำมันแล้ว ค่ะ ตักออกมาซับน้ำมันนะคะใส่ทิชชู่ไว้ก่อนเพื่อน เราก็จะเอาของใหม่ลง นี่ น่าทานไหมคะทุกคนคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะขอบคุณ ทานกับน้ำพริกกะปิเนี่ยฝั่งนี้เราได้ที่แล้ว สุตาก็จะ จานใส่เลยนะคะ มะเขือยาว แสนอร่อย ทานกัน นี่ค่ะ ซับน้ำมันแล้ว มะเขือยาวเราก็จะชุบไข่นะคะ รู้สึกว่าแก๊สของเรามันก็จะ มันจะแรงฝั่งนึงนะคะแล้วก็จะค่อยๆหมุน น่าทานไหมคะเพื่อนๆยังอันนี้ยังค่ะ ขอทุกคน เพื่อความอร่อยต้องอดทนรอนะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆยังอันนี้ยังค่ะ นิดนึงค่ะ ขาดไม่ได้เลยคือ มะเขือยาวชุบไข่นะคะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ กว่าจะเสร็จนะคะมะเขือยาวสองลูกค่ะเพื่อนๆพี่ตาก็จะทอดอย่างนี้แหละค่ะแต่ว่าบรรยากาศมันก็ ร้อนอยู่ค่ะ นี่ น่าทานไหมคะทุกคนคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะขอบคุณ ทานกับน้ำพริกกะปิเนี่ยฝั่งนี้เราได้ที่แล้ว จิตาก็จะ จานใส่เลยนะคะ นี้เหลืองแล้วเราก็จะพักน้ำมันไว้ก่อนค่ะ พัก ซับ ใส่ทิชชู่ไว้นะ เพื่อความอร่อยต้องอดทนรอนะคะ ทอดเหลืองเลย เพื่อนที่น่ารัก จะเป็นเมนูที่ยุ่งยากสักนิด ทอดเหลืองเลย ทอดเหลืองเลย มะเขือยาวเราก็จะชุบไข่นะคะ เท่านี้ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะฝั่งหนึ่ง มะเขือยาวชุบไข่นะคะเพื่อนๆทุกคน เช้าเลย ไม่เป็นไรค่ะเรารองท้องไปด้วยกาแฟแล้วตั้งแต่เช้า เพื่อนที่น่ารัก จะเป็นเมนูที่ยุ่งยากสักนิด เท่านี้ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะฝั่งหนึ่ง มะเขือยาวชุบไข่นะคะเพื่อนๆทุกคน ผู้สนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมด้วยนะคะนิดนึงค่ะ ค่ะ ตักออกมาซับน้ำมันนะคะใส่ทิชชู่ไว้ก่อนเพื่อนๆ แล้วก็จะเอาของใหม่ลง ก็จะเสร็จนะคะมะเขือยาวสองลูกค่ะเพื่อนๆ พิซซ่าก็จะทอดอย่างนี้แหละค่ะแต่ว่าบรรยากาศมันก็ ร้อนอยู่ค่ะ ค่ะทุกคน ก็จะเสร็จนะคะมะเขือยาวสองลูกค่ะเพื่อนๆพี่ตาก็จะทอดอย่างนี้แหละค่ะแต่ว่าบรรยากาศมันก็ ร้อนอยู่ค่ะ รู้สึกว่าแก๊สของเรามันก็จะ มันจะแรงฝั่งหนึ่งนะคะแล้วก็จะค่อยๆหมุน เท้าเลย ไม่เป็นไรค่ะเรารองท้องไปด้วยกาแฟแล้วตั้งแต่เช้า น่าทานไหมคะเพื่อนๆยังอันนี้ยังค่ะ เนี่ยค่ะ ซับน้ำมันแล้ว ทานกับน้ำพริกกะปิเนี่ยฝั่งนี้เราได้ที่แล้ว ตาก็จะ จานใส่เลยนะคะ รู้สึกว่าแก๊สของเรามันก็จะ มันจะแรงฝั่งหนึ่งนะคะแล้วก็จะค่อยๆหมุน เป็นเมนูที่ขาดไม่ได้เลยค่ะอันนี้ ถ้ามีน้ำพริกกะปิก็ต้องมีมะเขือยาวค่ะ แล้วก็ชะอมทอดค่ะ แต่ถ้าอมนี่นิดนึงค่ะ ทอดเหลืองๆเลย เนี่ยค่ะ ซับน้ำมันแล้ว เนี่ยค่ะ ซับน้ำมันแล้ว พริกกะปินะคะเพื่อนๆ เหมาะสำหรับคนชอบนะคะคนที่ชอบทาน ปิตาก็จะทอดมะเขือยาวนะคะเพื่อนๆ ทอดมะเขือยาว ทานกับน้ำพริกกะปิค่ะทุกคน ค่ะ ตักออกมาซับน้ำมันนะคะใส่ทิชชู่ไว้ก่อนเพื่อน แล้วก็จะเอาของใหม่ลง ค่ะ ตักออกมาซับน้ำมันนะคะใส่ทิชชู่ไว้ก่อนเพื่อน แล้วก็จะเอาของใหม่ลง มะเขือยาว แสนอร่อย ทานกับน้ำพริกนึงค่ะ นี่เหลืองแล้วเราก็จะพักน้ำมันไว้ก่อนค่ะ พัก ซับ ใส่ทิชชู่ไว้นะ ติตาก็จะทอดมะเขือยาวนะคะเพื่อนๆ ทอดมะเขือยาว ทานกับน้ำพริกกะปิค่ะทุกคน เท่านี้ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะฝั่งหนึ่ง มะเขือยาวชุบไข่นะคะเพื่อนๆทุกคน ขาดไม่ได้เลยคือ มะเขือยาวชุบไข่นะคะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ